ญาติโยมสามารถดูที่ป้ายประชาสัมพันธ์ได้เลยนะโยมนะ
ข้อหาทุจริตโกงกินเพราะนั้น ความซื่อสัตย์สุจริต ซึ่งถือว่าเป็นเงื่อนไข
ที่ ป้ายพระเกจิอาจารย์มาผมเห็นนะคือแบบย่อๆยังมีอีกหลายรูปนะประมาณประมาณสี่สิบเก้ารูปเลยนะโยมนะ
ของการปกครองบ้านเมืองในปัจจุบันนี้ เป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะนั้นพรรคก็ภูมิใจในเรื่องนี้ นอกเหนือจากนโยบายอื่นๆแล้วก็ถือว่าผู้ปกครองผู้บริหารบ้านเมืองก็จะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตด้วย
มวลสารเจ็ดสิบเก้าวัด พระเกจิอาจารย์สี่สิบเก้ารูปและมา
แล้วก็พรรคประชาธิปัตย์มีสิ่งนี้อยู่แล้วครับ
ครับท่านมีอะไรจะฝากประชาชนไหมครับ
เมตตาอธิษฐานจิตเหรียญหลวงพ่อวัดมหาธาตุและพระครูพุทธคุณสาครั้งนี้
ผมคิดว่า งานที่เคยทำมาไว้จะทำต่อเนื่อง
ถือว่าเป็นสิริมงคลกับชีวิตสำหรับผู้ที่
อย่างที่หัวหน้าจุรินทร์ก็ได้พูดเอาไว้นะครับ เช่นเบี้ยผู้สูงอายุ
อยากได้ครอบครอง
ก็ถือโอกาสเรียนว่า
ส่งเสริมให้การงานเกิดความเจริญก้าวหน้าเงินไหลนองทองไหลมาโชคลาภมั่งมี
คนเริ่มต้นเบี้ยผู้สูงอายุคือพรรคประชาธิปัตย์นะ ทำเมื่อสมัยผมเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
ครอบครัวผาสุกพยันอันตรายแคล้วคลาดปลอดภัย
ให้ไว้สองร้อยบาท และต่อมาก็เพิ่มเป็น สามร้อยบาท
ใครอยากจะเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานนะโยมใครอยาก
ต่อมาพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เพิ่มจากสองร้อยเป็นห้าร้อยนี่คือที่มาของห้าร้อยนะครับ
เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานอยากให้เงินไหลนองทองไหลมา
แล้วต่อมาพรรคการเมืองต่างๆ แต่เดิมเนี่ย
คิดอะไรเนี่ยให้สมปรารถนาจริงๆเลยโยม
ไม่เอาด้วยเพราะว่าเห็นว่าเป็นผลงานประชาธิปัตย์
และต้อง
แต่เดี๋ยวนี้ผมเห็นทุกพรรคยอมรับครับ
บูชาวัตถุมงคลเหรียญหลวงพ่อมหาพัฒน์หกร้อยปีนี้โยมเก็บไว้
แล้วก็ วาง
การันตีเลยนะรัฐบอกว่าการันตีเลยนะ
แนวไว้ ในทำนองเพิ่ม
การันตีความแท้
สามพันห้าพันแปดพัน หมื่นอะไรพวกนี้
ว่าไม่ว่าจะเป็นปีชงหรือ
ซึ่งผมไม่ทราบจะทำได้หรือไม่
จะเป็น
แต่ที่แน่ๆก็คือ
ปีไหน
เป็นพรรคที่ มีผู้นำพรรคอย่างท่านชวนหลีกภัยเป็นหลักเป็นเสาของประชาธิปไตยเป็นเสาหลักของความซื่อสัตย์สุจริตท่านชวนหลีกภัยอยู่บนรถคันนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องชาวเพชรบุรีนะครับแม้จะเป็นเวลาอันสั้น แต่ว่าเป็นเวลาที่มีความหมายกับพวกเราเพราะว่าเป็นกำลังใจอย่างเหลือเกิน ในการที่เราจะต่อสู้เพื่อโอบธงปักธงไปสัตว์ในเพชรบุรีอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านชวนจึงได้กรุณาแม้ว่ามีภารกิจมากมายนะครับท่านอดีตนายกจึงชวนหลีกภัย ท่านอดีตประธานสภาประธานรัฐสภานะครับซึ่งได้รับการยอมรับจากทั่วโลกนะครับว่าเป็น ที่เป็นดีแห่งประเทศไทยครับ ผมอยู่กับท่านมาตั้งแต่ท่านได้มีการช่วย